ของชิดปากไป
โครงการพันล้านบอกว่าจะบ้าน
เออพันล้าน
ตอนนี้เราอยู่ในใต้น้ำอยู่น้ำไหมนี่
<laughs> ใต้บันดาลที่มันแห้งก่อนนี่
นี่คือน้ำมันแห้งแล้วนะคะ เราก็สามารถเดินได้
อืม นะ อืม โอ้เนี่ยฮะ
ปรับเปลี่ยน
เราจะปลูก โอ้โห นี่นะ อ้อย
อย่างแม่ดามาปลูก
อ้อยไม่ได้เอามาชำนะ
แม่ดามาปลูกเหรอ
อืม แกมือบอลจริงนะดูดิ ฟักหรือเปล่าไม่ฟักก็แตง
น่าจะ
ไม่ฟักก็ฟักทอง ตรงนี้แหละ
โครงการใหม่ หลังบ้านบ่าวบ้านนา
อืม
ต้องเป็นหน้าที่เราแน่ๆเลย แปลงผัก
เออ
มาแล้วมาแล้วผู้เรื่องของโครงการ ลงทุนไหนนะมาดามเด้อเจ้าของโครงการ
โอ้ย ต้มยำปลาอะไรไม่ต้องกลัวมาเอาใบมะขามนี่ได้
มันจะกับที่โลกอันนี้เขาปลูกเขาเขาลูก
เนี่ย
มาจาก
คนไปทำงานเนี่ยก็จะเฮ็ดกลุ่มมันนั่น
ว้าว
แบกมาไหม
โอ้ เลี้ยวไปเบิ่งให้ค่อยแบกไหมนะแม่
แบกเสามา แบกเสามา
เอาเสามาตั้งเลย
โอ้
เราทำให้มันเป็น อีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะทำเป็นแปลงผักนะครับ
เนี่ยดินดีนะเนี่ย
ดินสวยก็ยังบอกว่าอยู่ว่าป้าไม่เอาเลยว่าสัน
เออ หลังบ้านค่อยดูนะใบเตยอะ
อันไหนผักอันไหนหญ้าอาจจะ
น่ะ
เราคุยไปให้แล้ว
เออใช่ใช่
เป่าเปี้ยง
ผสมมาแล้ว
เออผสมให้เรียบร้อยแล้ว
รายการ
ครับผมผู้ดูแลโครงการ มาดาม ทางโครงการนี้มาโดยเฉพาะโครงการแสนล้าน
โครงการแสนล้าน
เห็นยาที่มีโครงการพันล้านแล้วมาดามอยากได้แสนล้านน้ำ
อืม
บ่ได้น้อยนะบ่ได้ได้
บ่ได้น้อยนากันเลย
มันมี โครงการเฮาก็มีคือกัน
ครับผมลุงช่าง ขอให้มีเสนอโครงการมาลุงช่างจัดให้นะครับ ก็จัดให้เรียบร้อยครับผมโครงการ
ทันใจ
ท่านใจรวดเร็วท่านใจ
อืม
บัดนี้ ย่าเพราะว่าจะเป็นย่าอาชีพเพราะว่าจะเป็นป้าให้บ้านกับจะย่างมาหลังบ้านคอยเรื่อยได้เวลา
เนี่ย <laughs> ได้คอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์ ไปดูแตงพันล้านค่อยเนี่ยกำลังขึ้นนะเห็นไหม
บ้านป้าในบ้านจะทำ
ฮะ
เราสิปัน เราสิปันแบบไม่ เราสิไถเราสิปันต้องไถกบก่อนนะเราปัน
อ้าว
โอ้มะละกอหายไปหมดเลยเนาะบ้านนี่ ดูดาด้าเอามะละกอมาปลูกไว้ให้เรา ดูดาด้าเขาปลูกอะไรรู้ไหมปลูกมะละกอให้ปลูกพริกให้นั่น
อืม มันเป็นไหม
ดู เออเพราะบางทีเราปลูกแล้วมัน
นี่นะคะ ปุ๋ยหมักนะคะจะได้งามเลยนะคะปีโอ้โห
เออ กินด้วยเลย
ลุกใหม่แต่ละหลังนะคะ FC เนาะเหมือนย่าชีก็อาจจะมีหลังบ้านตรงนู้นนะคะก็จะเป็นแปลงผักของย่าชีเนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแตงโมของป้าที่บ้านกับเสือพาไปนะคะ หลังบ้านเนาะก็ป้าที่บ้านก็พยายามรดน้ำใส่ปุ๋ยค่อยดูได้ว่าเขาจะออกลูกออกดอกออกผลหรือเปล่านะคะที่เรามาลุ้นกันนะคะก็มาตรงนี้ก็เป็น ของชิดปากแปรนะคะดูที่ว่าชิดปากแปรจะปลูกอะไรนะคะลูกของชิดปากแปรว่าจะปลูกผักอะไรเนาะเรามาลุ้นด้วยกันนะคะทีเนาะ ส่วนของป้าท้ายบ้านก็นี่นะคะ รับรองนะกำลังงามเนี่ยนะคะเดี๋ยวป้าท้ายบ้านก็จะเอาน้ำปุ๋ยมาราดนะคะทีเนาะนะคะฝั่งนี้ก็เป็นพริกปะดานะคะทีนี่ นี่ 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 พริกปะดานะคะ มะเขือนี่ พริกงามมาก งามจริงๆนี่นะหลังบ้านแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็จะเขียวไปแบบนี้นะคะงาม มากๆนะคะสิ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะเราจะตั้งโปรครีมกันแดดกันนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ทำแปลงผักให้ มาเลย